สวัสดีครับ เคยรู้สึกบ้างไหมครับว่า หัวใจของเรามันเหนื่อยๆล้าๆเหลือเกิน วันนี้เราลองมาใช้เวลาตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ มาฟังเสียงกระซิบเบาๆ ที่อาจจะช่วยปลอบประโลมความรู้สึกข้างในใจของเราได้ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะ ที่ครั้งหนึ่งความรักของเธอเคยดีมากๆเลย แต่พอนานวันเข้าเธอก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มันค่อยๆ เปลี่ยนไป เริ่มจากการไม่ให้เกียรติกัน การเรียกร้องที่มันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อารมณ์โกรธที่เหมือนจะปะทุขึ้นมาได้ง่ายกว่าเดิม จนเธอรู้สึกว่าเอ๊ะพลังชีวิตของเธอ มันค่อยๆ หายไปทีละนิดทีละนิด พอฟังเรื่องของผู้หญิงคนนี้แล้ว เคยมีความรู้สึกคล้ายๆ กันเกิดขึ้นกับตัวเองบ้างไหมครับ ไอความรู้สึกที่ว่าเรากำลังแบกอะไรบางอย่างที่มันหนักอึ้งเกินไป จนหัวใจมันเหนื่อยมันล้าไปหมด จริงๆ แล้วความรู้สึกแบบนี้นะครับ หลายคนมากๆเลยที่เคยเจอ ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยที่ต้องพยายามทำดีกับทุกคน เอาใจทุกคน หรือการที่ต้องกลายเป็นเหมือนถังขยะทางอารมณ์ให้ใครต่อใคร จนบางทีก็รู้สึกว่านี่เวลาของเราจริง ๆ หรือเปล่า มันไม่ใช่ของเราเลยสักนิด จะปฏิเสธก็ไม่กล้า กลัวเขาจะไม่รัก กลัวเขาจะไม่พอใจ สุดท้ายแล้วก็เหลือแค่เราที่รู้สึกว่าทำไมมันหนักอย่างนี้ทำไมไม่มีใครเห็นค่าเราเลย แต่รู้ไหมครับว่ามันมีวิธีนะ มันมีวิธีที่เราจะสามารถปกป้องหัวใจของเรา แล้วก็ดึงพลังงานดีๆ ที่เคยหายไป ให้กลับคืนมาเป็นของเราได้อีกครั้ง สิ่งนั้นเรียกว่าขอบเขตหรือ boundaries ครับ ซึ่งขอบเขตเนี่ยมันไม่ใช่กำแพงที่เอาไว้ปิดกั้นคนอื่นนะ แต่มันคือเส้นแบ่งที่จำเป็นมากๆเลยครับ เป็นเส้นที่ช่วยปกป้องพื้นที่ปลอดภัยในใจเรา เพื่อให้เราเนี่ยสามารถจัดการกับเวลา พลังงานแล้วก็ความสัมพันธ์ต่างๆ ได้อย่างลงตัวและดีต่อใจเราเอง ทีนี้ความต่างที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือขอบเขตเนี่ยมันคนละเรื่องกับกำแพงเลย กำแพงอ่ะมันจะผลักคนอื่นออกไปทำให้เรารู้สึกเหงา โดดเดี่ยว แต่ขอบเขตที่ดีนะครับ มันกลับช่วยสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เรา ให้เราได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วที่สำคัญนะ มันยังช่วยให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างดีขึ้นด้วย เพราะมันตั้งอยู่บนความเคารพซึ่งกันและกัน เอาละครับ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า การขีดเส้นเพื่อรักตัวเองเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูตัวอย่างสำคัญสำคัญของขอบเขตกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ขอบเขตทางอารมณ์ อันนี้คือการที่เราต้องกำหนดเลยนะ ว่าจะยอมให้ตัวเองเข้าไปแบกรับปัญหา หรือความรู้สึกแย่ๆของคนอื่นมากน้อยแค่ไหน เพื่อไม่ให้พลังใจของเราเนี่ยถูกดูดไปจนหมด จนไม่เหลือให้ตัวเอง ต่อมาก็คือขอบเขตทางเวลา อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน มันคือการที่เราต้องจัดการเวลาของเราให้ดี ว่าจะแบ่งเวลาไปช่วยงานคนอื่น หรือทำตามคำขอของใครได้มากน้อยแค่ไหน เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นเจ้าของเวลาในชีวิตของตัวเองอยู่นะ แล้วก็ยังมีขอบเขตทางความคิดด้วยนะครับ อันนี้คือการเลือกที่เราจะไม่ปล่อยให้ตัวเอง จมอยู่กับความคิดลบๆ หรือเรื่องของคนอื่นที่มันมาบั่นทอนใจเรา คือเราต้องเก็บพลังสมองของเราไว้คิดเรื่องที่มันสำคัญกับชีวิตเราจริง ๆ ดีกว่า ใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือ แล้วเราจะบอกเรื่องขอบเขตพวกนี้กับคนอื่นยังไง โดยที่ไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้องปะทะกันล่ะ จริงๆ เราใช้คำพูดที่มันนุ่มนวลแต่ชัดเจนได้นะครับ อย่างเช่น ถ้ามีเพื่อนมาขอระบายในวันที่เราเองก็เหนื่อยมากๆ เราอาจจะบอกเขาไปว่า เสียใจด้วยนะที่เจอเรื่องหนักมา แต่ตอนนี้เราไม่ไหวจริง ๆ ไม่มีแรงพอจะรับฟังได้ หรือถ้ามีคนมาขอให้ช่วยงานก็อาจจะบอกว่า เราช่วยได้1ชั่วโมงนะ แต่พอ6โมงเย็นต้องไปแล้วจริง ๆ หรือแม้แต่การปฏิเสธงานที่เราไม่อยากทำหรือการบอกแค่ว่าขอโทษนะ ตอนนี้ยังไม่สะดวกจริง ๆ ทั้งหมดนี้คือการสื่อสารที่สุภาพแต่ก็ตรงไปตรงมาครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่อยากให้จำไว้ก็คือ การพูดคำว่าไม่ มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลยนะครับ แต่มันคือการปกป้องตัวเอง การดูแลรักษาใจตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ ในการใช้ชีวิตของเรา และแนวคิดดีๆ ที่ทรงพลังมากๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันมาจากไหนกันนะ ที่มาของแนวคิดเหล่านี้มาจากหนังสือเล่มนี้ครับ Boundary ขอบเขตเพื่อชีวิตที่ดีกว่า เป็นหนังสือที่อธิบายเรื่องการสร้างขอบเขตไว้ได้แบบลึกซึ้งมากๆ แต่ก็เข้าใจง่ายสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติม อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ผมว่าเล่มนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยครับ และสุดท้ายนี้คำถามก็คือ เราพร้อมหรือยังครับที่จะเริ่มขีดเส้นเพื่อรักและดูแลหัวใจของตัวเองจริง ๆ สักที
เคยรู้สึกไหมครับว่าแบตเตอรี่ชีวิตของเรามันค่อยๆ ลดลงไปทีละขีดอะแต่เราหาไม่เจอว่าแอปไหนที่มันแอบรันอยู่เบื้องหลัง
อืเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยกันดีเลยนะคะ
ใช่ครับ คือความรู้สึกที่ต้องคอยตอบตกลงกับทุกคำขอร้อง ต้องคอยเอาใจทุกคน จนบางทีก็ ลืมไปแล้วว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ที่เขาเรียกกันติดปากว่า people pleaser หรือคนดีจนเหนื่อยนั่นแหละครับ
เป็นความรู้สึกที่ดูดพลังงานมหาศาลเลยนะคะ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับหัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้พอดี นั่นคือเรื่องของขอบเขตหรือ boundaries ค่ะ
โอ้โห หัวข้อนี้ผมว่าโดนใจหลายคนแน่ๆ
ใช่ค่ะ แล้วแหล่งข้อมูลที่เราได้มานี่น่าสนใจมาก มีตั้งแต่บทสรุปแล้วก็บทวิจารณ์หนังสือ bestseller เลย ชื่อ Boundaries ของดร. HenryCloud กับดร. จอห์น ทาวเซนที่ขายไปกว่า 4 ล้านเล่ม
4 ล้านเล่ม
ใช่ค่ะ ไปจนถึงกระทู้สนทนาออนไลน์ที่ถกกันแบบเผ็ดร้อนเลยเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ แถมยังมีข้อมูลจากหนังสือเล่มอื่นที่พูดถึงการสร้างขอบเขตในฐานะผู้นำด้วยค่ะ
ครบเครื่องเลยครับงั้นภารกิจของเราวันนี้เลยไม่ใช่แค่การมาสรุปว่าขอบเขตคืออะไร แต่คือการมาสำรวจไปด้วยกันว่าทำไมเรื่องง่าย ๆ ที่เหมือนจะเป็นแค่การพูดว่า ใช่ หรือไม่เนี่ย
อืม
ถึงได้กลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ทำได้ยากสำหรับหลายคนขนาดนี้ แล้วเราจะมาสกัดเอาหลักการสำคัญสำคัญที่จะช่วยให้เรากลับมาเป็นเจ้าของชีวิตและพลังงานของตัวเองได้จริงๆ
มาเริ่มกันเลยค่ะ
เอาจริง ๆ นะครับ ตอนแรกที่ผมได้ยินคำว่าขอบเขตเนี่ย ในหัวผมนึกถึงภาพกำแพงสูงๆหนาๆเลย
ใช่ไหมคะ ฟังดูเย็นชาเนอะ
ใช่ครับ มันให้ความรู้สึกโดดเดี่ยว แต่พอได้อ่านข้อมูลที่เรามี มันมีคำอุปมาหนึ่งที่แบบเปลี่ยนมุมมองผมไปเลย เขาบอกว่าขอบเขตไม่ใช่กำแพง แต่เป็นเหมือนรั้วครับ
การเปรียบเทียบเป็นรั้วนี่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ
ชัดเลยใช่ไหมครับ
เพราะรั้วมันไม่ได้ปิดทึบไปซะหมด มันมีประตูให้เราเลือกว่าจะเปิดรับใครหรืออะไรเข้ามา แล้วในขณะเดียวกันก็ป้องกันสิ่งที่เราไม่ต้องการให้ออกไปข้างนอก มันคือการบอกอาณาเขตว่าตรงไหนคือพื้นที่ของเรา และตรงไหนคือพื้นที่ของคนอื่น
เป็นการเก็บสิ่งดีมีไว้ข้างใน แล้วก็กันสิ่งไม่ดีออกไป ไม่ใช่การตัดขาดจากโลก
ถูกต้องค่ะ แล้วในข้อมูลยังบอกอีกว่าขอบเขตมันมี2ระดับ คือข้างนอกกับข้างใน
ไอ้ขอบเขตภายนอกนี่ผมพอจะนึกภาพออกนะ คือการปฏิเสธคนอื่น การบอกว่าเราไม่ว่าง หรือการปกป้องเวลาส่วนตัวของเรา
ใช่ค่ะ นั่นคือขอบเขตภายนอก หรือ external boundaries การพูดว่าไม่คือเครื่องมือที่ชัดเจนที่สุด แต่เรื่องขอบเขตภายในหรือ internal boundaries เนี่ยแหละค่ะ ที่หลายคนมองข้าม และมันสำคัญมากๆเลยค่ะ
ขอบเขตภายใน บางทีคนที่ผมต้องสร้างขอบเขตด้วยมากที่สุดก็คือตัวเองนี่แหละครับ
ยังไงคะ
ที่ปล่อยให้ตัวเองไถมือถือดูโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆ จนดึกดื่น ทั้งที่รู้ว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า แบบนี้ถือเป็นเรื่องขอบเขตภายในที่เรากำลังพูดถึงหรือเปล่าครับ
เป๊ะเลยค่ะ เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมเลย นั่นคือแก่นของขอบเขตภายในเลยค่ะ คือการจัดการกับความคิด ความรู้สึก แล้วก็การมีวินัยในตนเอง
อืม
การเลือกที่จะไม่จมอยู่กับคำคิดลบๆ การควบคุมการใช้จ่าย หรือการบังคับตัวเองให้ลุกไปออกกำลังกาย ทั้งหมดนี้คือการสร้างขอบเขตกับตัวเอง ซึ่งถ้าเราทำตรงนี้ได้นะ การจะไปสร้างขอบเขตกับคนอื่นให้สำเร็จมันก็ยากขึ้นไปอีกค่ะ
จริงครับ
ในคู่มือศึกษาที่ได้มาเขาใช้คำที่ทรงพลังมากเลย เขาบอกว่าขอบเขตคือการแสดงความเป็นเจ้าของหรือ ownership ในชีวิตตัวเอง ทั้งความคิด ความรู้สึก การตัดสินใจและคุณค่าของเราเอง
ผมว่าหลายคนฟังแล้วก็คงพยักหน้าเห็นด้วยนะว่ามันดีมันจำเป็น แต่คำถามคือทำไมมันทำยากจังเลยล่ะครับ
นั่นสิคะ
ทำไมแค่การปฏิเสธคำขอร้องง่ายๆ ถึงทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังทำอะไรผิดมหันต์ในกระทู้ Reddit ที่เราเจอ มีคนในกลุ่มบำบัดบาดแผลทางใจพูดเลยว่า แนวคิดนี้คือหัวใจของการฟื้นฟูจิตใจ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยากที่สุด
สาเหตุหลักๆ ที่สกัดมาจากหลายแหล่งข้อมูลเลยก็คือ ความเชื่อผิดๆที่ฝังหัวเรามานานค่ะ
ความเชื่อผิด
ใช่ค่ะ ความเชื่อแรกที่คลาสสิกที่สุดเลยคือ การสร้างขอบเขตคือความเห็นแก่ตัว
เออจริงครับคำว่าเห็นแก่ตัวนี่มันแรงมากเลยนะ ใครๆก็ไม่อยากถูกมองแบบนั้น โดยเฉพาะในสังคมไทยเราด้วย
ใช่ค่ะ การปฏิเสธนี่แทบจะเท่ากับการเป็นคนไม่มีน้ำใจเลย
ใช่เลย
แต่ความจริงมันกลับตรงกันข้ามเลยค่ะ การดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือสิ่งจำเป็นพื้นฐาน เหมือนกับบนเครื่องบินที่เขาประกาศให้เราใส่หน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อน แล้วค่อยไปช่วยคนอื่น
อ๋อ จริงด้วย
คนที่มีขอบเขตที่ดี จะมีพลังงานเหลือเฟือที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างจริงใจและเต็มที่ ไม่ใช่การให้ไปทั้งๆที่ตัวเองก็แทบจะไม่ไหวแล้ว ซึ่งสุดท้ายมันจะนำไปสู่ความขุ่นเคืองใจ
แล้วอีกความเชื่อหนึ่งที่ผมว่าเป็นความกลัวตัวใหญ่ของหลายคนเลยนะ คือถ้าเราสร้างขอบเขต คนอื่นจะเสียใจ โกรธ หรืออาจจะทิ้งเราไปเลยก็ได้
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ในแหล่งข้อมูลมีการแยกคำสองคำที่คมคายมาก คือระหว่างความเจ็บปวด hurt
กับ
กับการทำร้าย harm
โอ้โห อันนี้คมมากครับ
คมมากใช่ไหมคะ การที่เราปฏิเสธอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่พอใจหรือเจ็บปวดชั่วคราวได้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของอารมณ์มนุษย์ แต่มันไม่ได้ทำร้ายพวกเขาในระยะยาว
อืม
ในทางกลับกันการที่เราไม่มีขอบเขตเลยต่างหากที่กำลังทำร้ายสุขภาพจิตของตัวเราเองอย่างช้าๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าใครบางคนพร้อมจะเดินออกจากชีวิตเราเพียงเพราะเราปฏิเสธในเรื่องที่สมควร
นั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณบอกอะไรบางอย่างแล้ว
ใช่ค่ะ มันอาจเป็นสัญญาณบอกว่าความสัมพันธ์นั้นมันตั้งอยู่บนเงื่อนไขของการที่เราต้องยอมมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วจุกเลยครับ แล้วมันก็นำมาสู่ความเชื่อผิดๆข้อสุดท้ายที่เหมือนเป็นเงาตามตัวเลย คือความรู้สึกผิด
ความรู้สึกผิดนี่แหละค่ะคือตัวการใหญ่ หลายคนถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่พ่อแม่ควบคุมทุกอย่าง หรือถูกปลูกฝังว่าการเป็นคนดีคือต้องช่วยเหลือและยอมคนอื่นเสมอ
ทำให้เราไม่เคยเรียนรู้เลยว่าเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้
ใช่ค่ะ เราไม่เคยเรียนรู้เลยว่าเรามีสิทธิ์ที่จะพูดว่าพอแล้วหรือไม่ได้ พอเราเริ่มพยายามสร้างขอบเขต มันจึงเหมือนกับการแหกกฎที่คุ้นเคยมาทั้งชีวิต สมองเราเลยส่งสัญญาณเตือนออกมาเป็นความรู้สึกผิดในช่วงแรก
ทีนี้เรามาถึงประเด็นที่ผมว่ามันซับซ้อนและละเอียดอ่อนมาก ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันอย่างหนักในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในกระทู้ Reddit ที่เราเจอ
ๆ อืมหือ
คือหนังสือ Boundaries ฉบับดั้งเดิมเนี่ยมีพื้นฐานมาจากความเชื่อทางศาสนาคริสต์ที่เข้มข้นมาก
ใช่แล้วค่ะ เข้มข้นขนาดที่ว่าแก่นของหนังสือมาจากแนวคิดที่ว่าพระเจ้ามีขอบเขต ดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้จากพระองค์ ในคู่มือศึกษาก็จะเต็มไปด้วยการอ้างอิงข้อความจากคัมภีร์ไบเบิลเลย
ซึ่งบทวิจารณ์จาก ST Network ก็ระบุชัดเจนเลยว่าเป็นหนังสือที่นำเสนอจากมุมมองในพระคัมภีร์ หรือ Biblical Perspective
ใช่ค่ะ ซึ่งหมายความว่าหลักการต่างๆ ถูกตีความและให้เหตุผลผ่านเลนส์ของความเชื่อทางศาสนาเป็นหลักเลย
และจุดนี้เองที่ทำให้เกิดเสียงแตกอย่างชัดเจนสำหรับบางคนโดยเฉพาะชาวคริสต์นี่คือกรอบความคิดที่ทรงพลังมาก และมันเปลี่ยนชีวิตเขาได้จริง ๆ แต่ในทางกลับกัน
อ่
สำหรับคนที่มีบาดแผลทางใจที่เกี่ยวกับศาสนา หรือที่เรียกว่า religious trauma มันกลับกลายเป็นปัญหาขึ้นมาทันที
ใช่เลยครับ มีเรื่องเล่าของผู้ใช้ Reddit คนหนึ่งชื่อ Falling Feather 22 ที่น่าสนใจมาก เขาเล่าว่านักบำบัดของเขาแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้ ทั้งๆที่เขาเพิ่งเล่าให้นักบำบัดฟังประโยคหยากว่า เขากำลังมีปัญหากับความเชื่อทางศาสนาของตัวเองอยู่
โห ฟังแล้วอึดอัดแทนเลยนะคะ การได้รับคำแนะนำที่ไม่ตรงกับบาดแผลเราแบบเนี้ยมันคงรู้สึกเหมือนถูกเพิกเฉยไปเลย
ใช่เลยครับ เขารู้สึกว่านักบัตรไม่ได้ฟังเขาจริง ๆ และมันทำให้ประสบการณ์การอ่านหนังสือเล่มนี้แย่ไปเลย ทั้งๆที่เนื้อหาหลักๆ อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้
เรื่องนี้สะท้อนบทเรียนที่สำคัญมากเลยค่ะว่า การทำความเข้าใจที่มาและมุมมองของแหล่งข้อมูลเป็นสิ่งจำเป็นเสมอ เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงแค่หลักจิตวิทยาทั่วไป
แต่มันคือการนำความเชื่อทางศาสนามาเป็นแกนกลางเลย ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคน ในกระทู้ Reddit กระทู้นั้นจึงมีการแนะนำหนังสือทางเลือกเล่มอื่นที่เป็นกลางทางศาสนามากกว่า อย่างเช่น Set Boundaries Find Peace ของ Nedra Glover Tawwab ซึ่งเป็นนักบำบัดที่ให้คำแนะนำที่นำไปปรับใช้ได้จริง โดยไม่ได้อิงกับความเชื่อใดเป็นพิเศษค่ะ
ดีเลยครับ งั้นเราลองมาดูหลักการที่เป็นสากลที่สกัดออกมาจากแหล่งข้อมูลเหล่านี้กันดีกว่า ที่ใครๆก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ ในข้อมูลมีการสรุปกฎ 10 ข้อของการสร้างขอบเขตเอาไว้ แต่เรามาเจาะลึกข้อที่น่าสนใจและสำคัญกันสัก 4 ข้อดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ กฎข้อแรกที่ดิฉันว่าทรงพลังมากคือกฎแห่งการหว่านและเก็บเกี่ยว หรือ law of sowing and reaping
พูดง่ายๆก็คือกฎแห่งกรรมนั่นแหละครับ
ใช่เลยค่ะ การกระทำย่อมมีผลตามมาเสมอ
มันเหมือนกับเพื่อนที่ยืมเงินเราไม่เคยคืนใช่ไหมครับ ถ้าเราใจดีให้ยืมตลอดเพราะสงสาร เขาก็ไม่เคยต้องเผชิญกับผลของการใช้เงินเกินตัวของตัวเองเลย แล้วเขาก็จะไม่มีวันเรียนรู้แบบนี้หรือเปล่าครับ
เป๊ะเลยค่ะ การที่เราคอยเข้าไปอุ้มหรือแก้ปัญหาให้คนที่ไม่รับผิดชอบอยู่เสมอ มันคือการขัดขวางไม่ให้เขาได้เรียนรู้จากผลของการกระทำของตัวเอง
อืม
การตั้งขอบเขตในที่นี้ก็คือการปล่อยให้เขาได้เผชิญหน้ากับผลลัพธ์นั้นด้วยตัวเองบ้าง มันอาจจะดูใจร้ายในตอนแรก แต่ในระยะยาวแล้วนี่คือการช่วยเหลือที่แท้จริงค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันเชื่อมโยงกับกฎข้อต่อมาคือกฎแห่งความรับผิดชอบ หรือ law of responsibility
ใช่ค่ะ กฎข้อนี้บอกว่าเรามีความรับผิดชอบต่อกันและกัน แต่ไม่ใช่เพื่อกันและกัน
เอ๊ะ ต่อกับเพื่อมันต่างกันยังไงครับ
ในหนังสือมีการแยกคำที่น่าสนใจมากระหว่างภาระที่ต้องแบกหรือโหลด ซึ่งหมายถึงหน้าที่ความรับผิดชอบในชีวิตประจำวันของแต่ละคน กับภาระหนักหรือ burden ซึ่งเป็นวิกฤตหรือปัญหาที่มันหนักเกินกว่าคนคนหนึ่งจะรับไหวจริง ๆ และเราสามารถเข้าไปช่วยแบกได้เมื่อจำเป็น
อ๋อ แสดงว่าการช่วยเพื่อนย้ายบ้านตอนสุดสัปดาห์เพราะเขาตัวคนเดียว อันนั้นอาจจะเป็นภาระหนักที่เราควรเข้าไปช่วย แต่การที่เราต้องไปทำงานสายหรือทำงานแทนเพื่อนร่วมงานเป็นประจำเพราะเขาเมาค้างจากเมื่อคืน อันนั้นมันคือภาระที่ต้องแบกของเขาเอง ผมเข้าใจถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันได้ จะทำให้เรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะยื่นมือเข้าไปช่วย และเมื่อไหร่ที่เราควรจะปล่อย ซึ่งมันนำไปสู่กฎข้อที่ 3 ค่ะ กฎแห่งอำนาจหรือ law of power
ข้อนี้ฟังดูยิ่งใหญ่จังเลยครับ
แต่หลักการมันเรียบง่ายและจริงมากๆค่ะ คือเรามีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงได้แค่ตัวเองเท่านั้น เราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหนก็ตาม
อืม ถึง
สิ่งเดียวที่เราควบคุมและเปลี่ยนแปลงได้คือ วิธีที่เราตอบสนองต่อพฤติกรรมของพวกเขา ซึ่งการตั้งขอบเขตนั่นแหละค่ะ คือการเปลี่ยนวิธีตอบสนองของเราเอง
และสุดท้ายเพื่อให้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้จริง มันต้องมีกฎข้อสุดท้ายคือกฎแห่งการเปิดเผย
แน่นอนค่ะ เพราะไม่มีใครอ่านใจเราได้ การที่เราอึดอัดใจแต่ไม่เคยพูดออกไป แล้วไปคาดหวังให้คนอื่นรู้และเปลี่ยนพฤติกรรมเอง มันมักจะนำไปสู่ความผิดหวัง
ใช่เลย ต้องพูดต้องสื่อสาร แต่วิธีการสื่อสารก็สำคัญไม่แพ้กันใช่ไหมครับ
สำคัญมากค่ะ
ในหนังสือสำหรับผู้นำที่ได้มา มีการอ้างอิงหลักการทางประสาทวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าเวลาที่เราสื่อสารขอบเขตด้วยน้ำเสียงที่รุนแรง เกรี้ยวกราด หรือกดดัน มันจะไปกระตุ้นสมองส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของเรา ที่เรียกว่าสมองสัตว์เลื้อยคลาน
Lizard Brain.
ใช่ครับ ผมนึกภาพออกเลย เวลาทะเลาะกันแล้วอีกฝ่ายขึ้นเสียงปุ๊บ สมองเราจะขาวไปหมด คิดอะไรไม่ออกเลย
ถูกต้องค่ะ เพราะสมองส่วนนั้นมันควบคุมแค่สัญชาตญาณ สู้ หนี นิ่ง หรือ fight flight freeze พอสมองส่วนนี้ถูกกระตุ้น การใช้เหตุผล ตรรกะ หรือความคิดสร้างสรรค์ที่มาจากสมองส่วนบน ก็จะหยุดทำงานทันทีค่ะ
อืม
ดังนั้นการสื่อสารขอบเขตอย่างสงบ หนักแน่น แต่ให้เกียรติยังมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้อารมณ์เข้าปะทะเสมอค่ะ
ทีนี้พอเรามีหลักการพวกนี้แล้ว ลองมาดูตัวอย่างการปรับใช้ในสถานการณ์จริง ๆ กันบ้างดีกว่าครับ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวที่สุดเลยในชีวิตคู่
ในชีวิตคู่ ข้อมูลเน้นไปที่การปกป้องความสัมพันธ์จากผู้บุกรุกภายนอก ซึ่งผู้บุกรุกที่ว่านี้อาจจะไม่ใช่คนอื่นเสมอไปนะคะ
อ้าว ไม่ใช่คนอื่นแล้วจะเป็นอะไรได้อีกล่ะครับ
อาจจะเป็นเรื่องงานที่หนักเกินไปจนไม่มีเวลาให้กัน เพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งการทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับลูกๆ หรือญาติพี่น้องจนละเลยความสัมพันธ์ของคนสองคน การสร้างขอบเขตคือการทำให้แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของคู่เรายังคงเป็นพื้นที่สำคัญอันดับต้นๆอยู่เสมอค่ะ
แล้วในที่ทำงานล่ะครับ ผมว่านี่เป็นสมรภูมิของใครหลายคนเลย
ในที่ทำงานหลักการก็คล้ายๆกันค่ะ คือต้องหลีกเลี่ยงการเข้าไปช่วยเพื่อนร่วมงานที่ไม่รับผิดชอบบ่อยเกินไป จนมันกลายเป็นหน้าที่ของเราโดยปริยาย
อืม
ต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธงานที่ไม่สำคัญ หรืองานด่วนของคนอื่น เพื่อที่เราจะได้โฟกัสกับงานที่จำเป็นของเราจริง ๆ และมีข้อคิดที่สำคัญมากข้อหนึ่งคือ ที่ทำงานไม่ใช่สถานที่สำหรับการเยียวยาปมในวัยเด็ก หรือปัญหาครอบครัว เราต้องแยกแยะบทบาทให้ชัดเจนค่ะ
และสุดท้ายที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง คือการสร้างขอบเขตกับคนสำคัญที่สุด ตัวเราเอง
ใช่ค่ะ นี่คือเรื่องของวินัยในตนเองล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างขอบเขตเรื่องการใช้เงิน การบริหารเวลาที่เราคุยกันไปตอนต้น หรือแม้กระทั่งการควบคุมคำพูดของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่คิดออกมา
การมีขอบเขตกับตัวเองนี่แหละครับ คือรากฐานเลย
ใช่ค่ะ คือรากฐานของการมีวินัยในทุกๆ เรื่อง ซึ่งจะนำไปสู่ชีวิตที่มีสมดุลอย่างแท้จริง
พอเราได้เจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วนะครับ สิ่งที่มันตกผลึกออกมาสำหรับผมเลยก็คือ ขอบเขตมันเหมือนรั้วจริง ๆ ไม่ใช่กำแพง มันคือการแสดงความเคารพตัวเอง ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว
อืม
และการจะทำแบบนั้นได้ เราต้องก้าวข้ามความเชื่อผิดๆที่ฉุดรั้งเราไว้ให้ได้ก่อน และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ วิธีการที่เราสื่อสารออกไป ก็ต้องฉลาดและให้เกียรติด้วย
ถ้ามองในภาพรวมที่สุดนะคะ การสร้างขอบเขตมันไม่ใช่แค่การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพในการเป็นเจ้าของชีวิต พลังงานและทางเลือกของตัวเอง
เป็นการเปลี่ยนบทบาทของเราเลย
ใช่ค่ะ จากเดิมที่เป็นแค่ฝ่ายตั้งรับหรือ reactive ที่คอยตอบสนองต่อสิ่งที่คนอื่นโยนเข้ามา ให้กลายมาเป็นฝ่ายกำหนดหรือ proactive ที่สามารถออกแบบและสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการได้จริง ๆ
วันนี้เราคุยกันเรื่องการสร้างขอบเขตกับคนอื่น กับสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็กับตัวเองไปแล้ว แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกัน ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าขอบเขตภายในของเรามันขัดแย้งกันเอง
อืม น่าสนใจมากค่ะ เป็นคำถามที่ลึกซึ้งทีเดียว
เช่น ขอบเขตที่เราตั้งไว้ในฐานะพ่อแม่ที่ทุ่มเท อาจจะขัดแย้งกับขอบเขตที่ต้องตั้งขึ้นมาเพื่อ ปกป้องเวลาส่วนตัวสำหรับดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
หรือขอบเขตในฐานะพนักงานที่มุ่งมั่น ก็อาจจะไปขัดกับขอบเขตที่ต้องรักษาสมดุลชีวิตและการทำงานอยู่ตลอดเวลา เราจะหาจุดสมดุลให้กับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในใจของเราเองได้อย่างไร นี่อาจจะเป็นด่านต่อไปของการสำรวจตัวเองที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมครับ
ถ้าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้เป็นประโยชน์นะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆ อีกมากมายเลย ที่จะช่วยดูแลหัวใจ สามารถไปติดตามกันได้ที่ช่อง Whispers Podcast by Breeze นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ